ZTV.
บริษัทเบลฟอร์ตออโตโมบิลประเทศไทยจำกัด ได้รับการแต่งตั้งจากกลุ่ม Stellantis ผู้ผลิตรถยนต์ระดับแนวหน้าของโลก ให้เป็นผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายรถยนต์ Jeep อย่างเป็นทางการในประเทศไทย Stellantis เป็นผู้ผลิตรถยนต์ชั้นแนวหน้าของโลก และเป็นผู้ให้บริการด้าน Mobility ยุคใหม่แบบครบวงจร มาพร้อมอิสระในทางเลือก ราคาสมเหตุสมผล และมีประสิทธิภาพสูงสุด ครั้งนี้ถือเป็นการตอกย้ำความมุ่งมั่นในการทำตลาดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และพร้อมนำเสนอยนตรกรรมระดับตำนาน เพื่อเริ่มต้นการเดินทางครั้งใหม่ ให้ชาวไทยได้สัมผัสประสบการณ์สุดพิเศษจากรถยนต์ Jeep Jeep ไม่ได้เป็นเพียงแบรนด์รถยนต์แต่เป็นไลฟ์สไตล์ในการใช้ชีวิต อีกทั้งกลุ่มคนผู้ใช้ก็มีความโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ ซึ่งเบลฟอร์ตออโตโมบิลเล็งเห็นศักยภาพและความหลงใหลในแบรนด์ Jeep และมั่นใจว่าจะสามารถนำพา Jeep ไปสู่ความสำเร็จในประเทศไทยได้อย่างแน่นอนค่ะ
I mean, it's very simple. We want to grow in the Thai market.
จากที่คุณคาวบอกนะเรื่องของ DNA ของ Jeep เองนะครับแล้วก็เรื่องของประเทศไทยนะครับซึ่งมัน match กันนะครับมันก็เห็น opportunity ของการเติบโตของ Jeep ในประเทศไทยนะครับคราวนี้จุดเด่นของ Jeep DNA ของ Jeep มีอะไรบ้างนะครับก็เรื่องของความเป็น SUV ในที่เป็น King of the Off-road นะครับเรื่องของอารมณ์ร่วมหรือว่า passion นะครับเรื่องของ Adventure นะครับทั้งหมดเนี่ยมันประสานกันทำให้ Jeep เนี่ยโดดเด่นในประเทศไทยสำหรับวันนี้นะครับเป็นวัน signing วันแรกนะครับก็ถือว่าเป็นการเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับในการที่เบลฟอร์ดเป็นผู้นำเข้าแล้วก็จัดจำหน่ายรถยนต์ Jeep ในประเทศไทย คราวนี้กิจกรรมหลักต่อไปก็คือในงานบางกอก International Motor Show นะครับในเดือนมีนาคมนี้ ผมก็ขอเรียนเชิญนะครับทุกท่านที่สนใจนะครับแบรนด์ Jeep ที่เราใช้คำว่า The Legend is back นะครับกลับมาจริงๆนะครับในงานมอเตอร์โชว์อยากให้เข้าไปดูกันนะครับเราจะมีหลายรุ่นที่เอามาโชว์นะครับและหลังจากนั้นเนี่ยโชว์รูมเราก็จะเปิดตัวประมาณเดือน พฤษภาคมนะครับหลังจากนั้นก็สามารถไปที่โชว์รูมเราได้ที่สุขุมวิทเป็นแห่งแรกครับผม
Jeep ประเทศไทยจะเปิดตัวโชว์รูมพร้อมศูนย์บริการมาตรฐานแห่งแรกบนถนนสุขุมวิทภายในปีนี้ และเปิดตัวรถยนต์ Jeep อย่างเป็นทางการในงานบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์ครั้งที่ 43 แฟนคลับ Jeep ไปสัมผัสกันได้เลยค่ะ